มันบ่ได้ถืกใจมันได้ที่แหละ
สบายดีพี่น้อง
มันบ่ได้ถืกเด้อ
พี่น้องเอ้ย ลงคลิปไปก็เห็นแต่ FC มาคอมเมนต์ว่าแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว เจ้าก็ว่ามันไหวในไสเนาะ
อ้าว ลูกก็ควายไปเฮ้ย แผ่นดินไหวเฮ้ย
ไผบ่ทันได้ผัวก็เอา เอาเจ้
วัดวาอารามก็ถล่ม
น่ะ อยู่ไสแน่ ล่าสุดอยู่ไส ในกรุงเทพฯ บ่ เออ
บัดนี้สะพานพระราม 9 นะถล่ม
เฮ้ย อันสูงๆ ให้ไหน
เออ พระราม 3 น่ะก็สิลงเลย
เป็นตาย้านเนาะ บาดนี้เนาะ
ถล่ม
เฮาเห็นเลย เฮาเป็นตาสงสารเขาเจ้าเด้ เขาเจ้าไลฟ์สดนะ เขาเจ้าแล่นนั่น ออกจากตึกนะ จตุจักรนะ
มันได้ทุกมุมนี่เนาะ เพราะว่ามันปีน
จักสะพานนะ เฮาน่ะบ่จัก บ่จักกรุงเทพฯ ก็เข้าใจอยู่ ทางหมู่โทรมาเมื่อกี้นี่มันเล่าให้ฟัง
ผลกระทบเบิดแหละ ในเขต ในปริมณฑลกับกรุงเทพฯ
เพิ่นนั่งคดนั่นนี่ มันโอนอยู่นั่นนี่ เพิ่นเลยโทรหาผัวว่าเพิ่นน่ะสิเป็นลมบ่จักว่าแผ่นดินไหว แล้วก็มาเบิ่งโทรศัพท์ว่าแผ่นดินไหว
เอาลูกน้องที่สิเป็นลม
เพิ่นนั่งโอนอยู่นั่นนี่ คิดว่าเจ้าของน่ะสิเป็นลม
นางบ่ฮู้ว่าแผ่นดินไหว
เออ นางบ่ฮู้ว่าแผ่นดินไหว
บ่เคยเนาะ ไผก็ดี
บ่เคย
มันก็คือเฮานั่งเฮือน้ำพองนี่ไปจักแหล้ว
มันคอแล้วคิดว่าเจ้าของน่ะสิเป็นลม มันฮ้อนแฮง
เออ เรื่องด่าง เรื่องด่างแม่นหยังเฮาบ่เคยเนาะ
ล่าสุดกรุงเทพฯแผ่นดินไหว โอ้ จะแม่นซาด บ่เคยเกิดก็เกิด สร้างเป็น บัดตึกสูงเด้อซะพี่น้อง กำลังติดสร้างอยู่นะ หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ตึกสูงนะ สิมีความรู้สึกแนวใดเนาะบัดนี้เนาะ
รอดปลอดภัยเด้อทุกคน
อยู่รอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ พี่ๆทุกคนที่เบิ่งคลิปเฮาก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคน อยู่เชียงใหม่บ่ จุดศูนย์กลางอยู่ประเทศพม่า มันแฮ่งสิบ่หมุ่น
เนาะ โอ้ย เห็นอยู่ เห็นแต่ภาพเขาส่งเขาเบิ่ง
มันสิบ่หมุ่นอุ้ยปุ้ยบ่
ตึกมันก่ายกันอยู่ อยู่พม่านะ อยู่
คันว่าทางเฮาแฮงอยู่พม่ายันเบิดเนาะ
เออ
มันเอ็นกับมาหากัน
โอ้ มันย่วยใส่กัน
อันแถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีอันรอยเลื่อนดอกพี่น้อง
แม่น
โอ้ 10 โล ผมเบิ่งดู
10 กิโล ความเลิกของ
จักริกเตอร์เดี๋ยวนี้มันสั่นนะ
7.7 บ่
ช็อกโลกอีกแล้ว
8 บ่
8.2
โอ้ย คัน 8.2 นะ คันมีทะเลนะ คลื่นสึนามินะ บ่ให้เว้า
แต่ว่าพื้นไว้เจตนา
แต่ว่าพื้นแล้วพลิกให้
พลิกไฟ
สร้างแต่ตำนานสิว่าซะ
พักกับหูมือว่ะเฮ้ย นี่บ่คือน้ำตึกถล่ม
คืนหั่นแหละ
เบิดทั้งกลางหลัง
เธอนั่งทำข่าวเนี่ยนี่เฮ้ย โอนเนี่ยนี่ นางโอนนั่นนี่ มันฮ้อนแฮง
ว่าเจ้าของจะเป็นวิน
แล้วมันเศร้าสั่นมาเบิ่งโทรศัพท์ เพราะว่าแผ่นดิน
<sighs> จะแม่นเด้เนาะ ดูแลเจ้าของดีๆ เด้อ FC เฮาทุกคนที่อยู่กรุงเทพ
แล่นแล้วเจ้าเอ้ย
เจ้าล่าใส่
ส่วนมากอะ เอาโต๊ะออกแน่ มันฮ้อนนี่
มานะเฮ้ย
เอามาทอนเด็กๆ หมอ โอ้ย ไปเจอแผ่นดินไหวกูก็อุกนำอีกละเด้ กูย่านบ่มีคนเบิ่งคลิปกู
นี่แหละ
เขาเจ้าสิระแวงหั้นเด้
เขาเจ้าย่านเนาะ
อ้อ
สบายดีพี่น้อง ลงไปมีคนเบิ่ง เขาเจ้านั่งแล่นปุ๊บ
เขาเจ้าก็เบิ่งข่าวสถานการณ์บัดนี้นะ เบิ่งข่าวแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาปั่นวิว ปั่นอันโฆษณาให้ข้อยแหน่
เอาไว้ก่อนเด้อบ่าวบอย ให้ข้อยติดตามข่าวก่อน จะได้ว่า
ติดตามข่าวก็จะไปติดตามทุกเวลาแหละเถาะ ก็โทรศัพท์ก็มีสองเครื่องบ่แม่นบ่ กับเครื่องหนึ่งก็ติดตามข่าว เครื่องหนึ่งก็เบิ่งข้อย ขอบใจหลายๆ ทุกคนที่แบบว่า อันแจ้งข่าวมา สิลวกเห็ด สิลวกเห็ด
เจ๊นาตาลีหากะฮู้สึกว่าฮ้อน หากะโป๊ก เฮาก็สิโป๊กคือกัน ฮ้อนยังบ่
ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจเบิดทุกคนเด้อ บ่ว่าสิอยู่เขตใด เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วเมื่อกี้นะ เป็นตาสงสารเขาเจ้า โอ้ย แล้วเบิ่ง หมุนเอาเห่าอยู่ปูนนั่นเด้ พวกที่แล่นออกไปรอดนะคะ
เอามันละอองฝุ่นมันถล่มลงมาเนาะ มันกุ
แล้วบัดนี้รายการโหนกระแสก็จะบ่ฮอด ฮอดบ่จบพี่น้องเอ๋ย
ปิดไม้อันภาคกลาง
รายการโหนกระแสก็ฮัก อ้ายหนุ่มกรรชัยแล้วก็แล่นก่อนหมู่เลย แล้วก็ได้เข้าไปเบิ่งเมื่อกี้ฮะ รายการโหนกระแสก็เลยปิดก่อนไปเลย มันสั่นแฮงอีหลีใด อยู่ในรายการน่ะ จนโอนซ้ำแบบโอนเป โอ้ย ซอกโลกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ซอกโลกได้นี่ กรุงเทพฯ เคยได้ยินบ่ คือจั่งว่าเฮาได้ยินว่ามันมีรอยเลื่อนอยู่บ่ กรุงเทพฯ นะบ่พี่น้อง แต่ว่าประเทศไทยนี่ก็รอยเลื่อนก็หลายอยู่เด้อ แต่ล่าสุดก็อยู่เวียงก็มีบ่นี่นะ แรงสั่นสะเทือนนะ
มันมาแต่
มันข้ามมาฝั่งลาวนี่นะ
บ่ มาแต่พม่า
พม่า กัมพูชา ว่ามันได้นักนะ รายงานข่าว
คันมาแต่กัมพูชามันสิฮอดเฮา
จากข่าวซ่องยายเงิงพี่น้อง มันมาจากอัน
คนละซ่อง
มันมาจากอันนั้นอันนะ กัมพูชา
ที่ว่าพม่าบอกกัมพูชา อยากโพดอยู่เนาะ
เป็นตาย้าน คันแม่นเฮามีพี่น้องอยู่กรุงเทพฯ เฮาก็สิอันนี้อยู่ แต่นี่เฮาบ่มีอันพี่น้องอยู่กรุงเทพฯ เฮานะ
มีแต่ FC หั้นแหละพี่น้อง
มีแต่ FC หั้นแหละพี่น้องกันพี่น้องเอ้ย ซุมข่อยเป็นห่วงเจ้าเด้เดี๋ยวนี้
แล่นโลดได้
รักษาตัวเองดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ รักษาตัวเองดีๆ เด้อ เซฟตัวเองดีๆ เด้อ เห็นว่ามันไหวเทื่อนี้ บ่แม่นว่ามันสิ อาฟเตอร์ช็อก มันก็ตามมา บ่แม่นบ่ อาฟเตอร์ช็อกมันตามมาตลอดนะ บัดนี้แล้วสิบ่มีไผเบิ่งงานบ้านสีเขียว
ไปเบิ่งแผ่นดินไหว
ไปเบิ่งแผ่นดินไหว เคิ่งหม้อปะหนู โอเคค่ะ อีเอื้อย สายหนู
แม้แต่พ่อเฒ่า
โอเค โอเค เอาลงไปโลด
แม้แต่แม่ครัวนะ ก็เลยบ่สนใจ สนใจแผ่นดินไหวนี่นะ เบิ่งว่าซั่น
ห่วย
อยากให้ป้าน่ะ อยากให้พี่น้องทางซ้ายมาเบิ่งคลิปเจ้า ขนาดทางลาวก็ยังบ่สนใจงานจะแล้ว
เบิ่งคลิปแผ่นดินไหวแล้วก็มาเบิ่งคลิปข่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ไปมาแล้วปากซ่องนะ หรือว่าบ่ทันไป ระวังแผ่นดินไหวเด้อ เอ้า แถวเฮามันบ่ได้มีข่าวแบบว่ากระจายมาให้ฮู้ว่ามันมีรอยเลื่อนในไสแหน่
ยามๆ อยู่เป็นได้พ่อแม่มึงอยู่ตัวเมืองอยู่บ่กอด
มากอด
อยู่นนทบุรี
วิทย์แผ่นดินไหวหมอน่ะ
อย่าสุมาว่าเด้อ กายกับการก็มีรอยเลื่อนคือกันเด้อ
แอนกับวิทย์
แย่นี่แถวเขตใด
แอนอยู่บ่ได้ตัวเมืองมันว่ะ
มันบ่ได้ห้ามแรงสั่นสะเทือนบ่
หาบ
เออ
หัวเพิ่นว่า
ป๊าด ตัวโลกเหวี่ยงแค่นั้นครับพี่น้องเอ้ย โลกเหวี่ยงส่ำนั้นก็ได้ มึงสิเบิ่งเฮ็ดหยังก่ออีเอื้อย บ่แม่นว่าเป็นหยังจั่งห้ามเบิ่งบ่พี่น้อง เฮานะ เฮาบ่อยาก เฮาบ่กล้าเบิ่ง เฮาสงสารเขาเจ้า
เขาส่งมาหาเฮาหลายคลิปอยู่
สู้ๆ เด้อ FC ทุกคนเด้อเนาะ เป็น
สู้ๆ เด้อ เฮาเป็นกำลังใจให้เด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกคน เฮาก็เห็นใจอยู่ได้นี่นะ สถานการณ์แบบนี้นะ เบิ่งดูนี่ เพื่ออันนั้น ซุย เพื่อสิมาทำการขุดค้นนี่นะนะ
มันของง่าย
ตึกน่ะในจตุจักรนะ โอ้
อันที่มันลงหวดมาเดียวนี่มันบอก
เออ ข่าวลงนะ 50 คนนั่นแหละ อ้อนรอดออกมานะเจ็ดคน เหลือ 43 สิว่านั่นสะ
มันไปน้ำตึกนะ
อยู่ในซากตึกนะ จักสิรอดบ่รอด แต่สงสารเนาะ มีแต่อันของใช้ อันใช้งาน เขาเจ้ากำลังอันสร้างตึกหั้นเด้
สงสารทั้งเจ้าของตึก สงสารทั้งผู้อัน
ผู้ทำงาน
ผู้ทำงานอีก
สู้ๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้ FC ทุกๆ คน
เมื่อพาหลานไปเป่ากันเด้อ
โดยแม่ โดย โดย
เมื่อพาหลานไปเป่ากันเด้อ
เจ้า เจ้า
วันศีลใหญ่
รักษา รักษาตัว รักษา
ญาติพี่น้องมึงบ่อีเอื้อย
ให้คนประสบภัยทั้งปวง
มาเห็นข่าวอันนี้อีกแล้ว บ่เคยฮู้ก็ได้ฮู้ อีน้อย ยับ ยับไปสิ สั่นคือกันแล้ว ของมันใกล้กันกับทางนี้ โอ้ย เบิ่งดู หนาวเอ้ย
ทั้งไทยทั้งลาว
คอมเมนต์สนั่น เฮาก็ โอ้ย เนาะ
ทั้งเวียงจันทน์
สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ สู้ๆ แล้วก็ระวังตัวหั้นแหละเนาะ ระวังตัวเอา เฮาก็สิสู้กับงานของเฮาคือกัน
ถ่ายทั้งแล่นทั้งถ่าย
ถ่ายได้ ต้องเก็บภาพไว้ได้
ทั้งแล่นทั้งถ่ายนะฮะเนาะ
ตึกตัวนี้ตินะเฮ้ย เฮ้ย ใหญ่ๆ นะ
<coughs> จตุจักร ลงไปเลย ตึกกำลังก่อสร้าง
จะว่ามีคนอยู่หั่นเนาะ
2 โมงกว่า คนเพิ่นกำลังทำงาน
ช่วง
สิว่าแนวใดซะเฮ้ย เฮ็ดกะบะเป็นตาสงสาร ปาลูกปาเต้าไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ เนาะ
ที่ได้วันนั้น มื้อนี้วันนี้มันสรุปแล้วเนาะ
มื้อนี้ มาตอนแรก โอ้ย
สิว่าแนวใดซะเนาะ
กบออกไปอยู่บ้านนอกซะ
จักสิเฮ็ดแนวใด จักสิเฮ็ดแนวใด ไผสิฮู้เนาะ คันฮู้ก็บ่มีไผอยากไปทำดอกวะ
แม่น มีไผมัน ไผก็บ่อยากพ้อดอก
แต่ว่าเฮาหาก็เห็นบ่อนอันจตุจักรพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่อนอื่นนั้นยังบ่ฮู้ เพราะว่าเฮายังบ่ทันเห็นข่าวอันนี้ ถ้าเบิ่งข่าวพุ้นแล้วเขาสิแชร์กันมาอยู่เขตนั่นเขตนี้ อยู่หั่นอยู่นี่ บ่มีแต่จุดเดียวน่ะดอกคิดว่า
อยู่เวียงนั่นสั่นซื่อๆ บ่มีตึกถล่ม
<sighs> ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ รอยร้าว รอยร้าว ระวังตัวเอาก็แล้วกันพี่น้อง รักษาตัวเองดีๆ เด้อทุกคน เป็นห่วงนะนี่ เป็นห่วงนะนี่ เฮาก็สิตั้งใจทำงานของเฮาให้มันลุล่วงไปด้วยดี อันนี้ก็สิพากันลวกเห็ดก่อน